สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกท่านไปพบตำนานสถานที่ท่องเที่ยวของประเทศไทยนะครับ แต่ละที่ก็มีตำนานเป็นของตัวเองนะครับ แต่ละที่ก็มีเรื่องราวของตนเอง วันนี้เราจะไปรับชมเรื่องอะไรกันบ้าง ไปติดตามกันเลยนะครับ โดยสถานที่ต่อไปที่มีตำนานอีกที่หนึ่งนะครับ ก็คือวัดโพธิ์ท่าเตียนกรุงเทพนี่เองนะครับ โดยภายในวัดโพธิ์นี่มีสถานที่สำคัญหลายแห่งด้วยกันนะครับ อย่างเช่นพระพุทธไสยาสน์นะครับ ที่สร้างขึ้นในสมัยพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ และยังมีพระมหาเจดีย์สี่รัชกาลอีกนะครับผม และมาถึงเรื่องราวตำนานกันบ้างนะครับ โดยตำนานยักษ์วัดโพธิ์และยักษ์วัดแจ้งนั้นมีเนื้อเรื่องเริ่มต้นมาจากการที่ยักษ์วัดโพธิ์และยักษ์วัดแจ้งเป็นเพื่อนรักกันนะครับ วันหนึ่งยักษ์วัดโพธิ์ไม่มีเงิน จึงข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปขอยืมเงินจากยักษ์วัดแจ้งนะครับ เมื่อถึงกำหนดส่งคืนแล้วยักษ์วัดโพธิ์กลับไม่ยอมจ่ายนะครับ จากวัดแจ้งจึงตัดสินใจข้ามแม่น้ำมาทวงคืน แต่ว่ายักษ์วัดโพธิ์นะครับกลับไม่ยอมให้อีกนะครับ ในที่สุดยักษ์ทั้งสองตนเกิดการทะเลาะกัน จนถึงขั้นกับต่อสู้กันเลยนะครับ ด้วยรูปร่างที่ใหญ่โตมโหฬารและกำลังมหาศาลนะครับ เมื่อต่อสู้กันจึงทำให้พื้นที่บริเวณนั้น ถูกเหยียบย่ำจนต้นไม้ล้มตายจนหมดนะครับ กลายเป็นพื้นที่โล่งเตียน และกลายมาเป็นสถานที่ที่เรียกว่าท่าเตียนนะครับ ครั้นเมื่อพระอิศวรได้ทราบเรื่องราวการต่อสู้ทำให้บรรดามนุษย์และสัตว์ทั้งหลายในบริเวณนั้นเดือดร้อนจึงได้ลงโทษโดยการสาปให้ยักษ์ทั้งสองกลายเป็นหิน และให้ยักษ์วัดโพธิ์ทำหน้าที่ยืนเฝ้าพระอุโบสถวัดโพธิ์และยักษ์วัดแจ้งทำหน้าที่ยืนเฝ้าพระวิหารวัดแจ้งเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับผม ก็เริ่มต้นมาจากยืมตังค์แล้วไม่คืนนะครับ ยืมตังค์ใครมาแล้วก็มีแล้วก็ทยอยคืนของจะดีนะครับผม และถ้าท่านใดสนใจจะไปท่องเที่ยวสถานที่นี้นะครับผมพิกัดอยู่ถนนสนามชัยนะครับ แขวงพระบรมมหาราชวัง เขตพระนครกรุงเทพนะครับผมสำหรับคนไทยนะครับ เข้าชมฟรีครับ ชาวต่างชาติ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะครับ สนใจก็ไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์สถานกันได้นะครับ ที่นั่นมีของสวยๆงามมากมายครับผม เอาละครับ และสถานที่ท่องเที่ยวที่มีตำนานแหล่งต่อไปนะผมก็เป็นตำนานเขาสามมุขชลบุรีนี่นะครับ โดยเรื่องก็มีอยู่ว่าสมัยอยุธยาตอนปลายนะครับ มีหญิงสาวสวยนางสามมุขนะครับ เป็นชาวเมืองบางปลาสร้อย เป็นเด็กกำพร้านะครับ อาศัยอยู่กับยายที่กระท่อมแห่งหนึ่งบริเวณเชิงเขา และได้พบรักกับชายหนุ่มคนหนึ่งที่มีชื่อว่าแสนนะครับ ซึ่งเป็นลูกชายของกำนันบ่ายเศรษฐีแห่งบ้านหินนะครับ ความรักของทั้งคู่เป็นรักที่บริสุทธิ์นะครับ ทั้งสองต่างก็สัญญารักกันไปจนชั่วนิรันดร์และได้สาบานต่อหน้าขุนเขาแห่งนี้ว่า ทั้งสองจะครองรักกันชั่วนิรันดร์หากใครผิดคำสาบานนี้ จะต้องมากระโดดหน้าผาตายตามกัน โดยแสนนะครับได้มอบแหวนให้กับสามมุกเพื่อเป็นพยาน เมื่อกำนันบ่ายพ่อของแสนทราบเรื่องเข้าก็เกิดความรังเกียจในความยากจนของสามมุกนะครับ และได้พยายามขัดขวางและบังคับให้แสนนะครับ แต่งงานกับลูกสาวคนทำโป๊ะกำหนดพิธีการแต่งงานขึ้น เมื่อข่าวนี้แพร่กระจายออกไปนะครับ จนสามมุกก็ได้รู้ถึงเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ จนได้มีการจัดงานกันอย่างใหญ่โต สมเกียรติให้กับแสงและลูกสาวคนทำโป๊ะนะครับ โดยที่สามมุกนะครับก็มารดน้ำสังนี้ด้วย โดยในน้ำสังนั้นมาพร้อมกับแหวนวงหนึ่งลดลงในมือของแสน แสนก็จำได้ดีว่าเป็นแหวนที่เขาเคยมอบให้กับสามมุกนะครับ แต่พอเงยหน้าขึ้นมาสามมุกก็ได้วิ่งจากไปแล้ว สามมุกได้วิ่งไปบนเชิงเขาริมหน้าผาและได้จบชีวิตโดยการกระโดดลงหน้าผานะครับ เพื่อบูชาความรักอันแสนบริสุทธิ์ครั้งนี้ โดยแสนผู้ได้ให้คำสัญญาเอาไว้กับสามมุกเสียใจอย่างสุดซึ้ง จึงกระโดดลงหน้าผาตาม สามมุกหญิงสาวคนรักไปนะครับ จากเหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้ชาวบ้านที่ทราบข่าวพากันเศร้าสลด และได้ต่อว่าสาปแช่งกำนันบ่ายอย่างมากนะครับ กำนันบ่ายได้นำถ้วยชามสิ่งของต่างๆมาไว้ให้ในถ้ำตรงหน้าผาแห่งนั้น และได้ตั้งชื่อภูเขาลูกนั้นว่าเขาสามมุกนะครับ และชายหาดติดกันนั้น เรียกกันว่าหาดบางแสนนะครับ นี่เป็นที่มาของเขาสามมุก และหาดบางแสนนั่นเองนะครับ โดยเขาสามมุกนี้นะครับ ตั้งอยู่ตำบลแสนสุข อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีครับผม ท่านใดมีเวลาว่างๆก็ออกไปเที่ยวชม เที่ยวสถานที่แห่งนี้กันได้นะครับ เป็นธรรมชาติสวยบริสุทธิ์งดงามมากจริงนะครับผม โดยเข้าชมได้ทุกวันนะครับ เข้าเที่ยวได้ทุกวันไม่มีค่าใช้จ่ายนะนะครับ แล้วครับมาถึงสถานที่สุดท้ายกันแล้วครับผมก็ยังคงเป็นทะเลนะครับ สวยๆพร้อมกับถ้ำซึ่งก็คือถ้ำเลเขากอบจังหวัดตรังนั่นเองนะเป็นถ้ำที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติที่มีเสน่ห์มากๆครับ จนถือเป็นหนึ่งใน Unseen Thailand เลยทีเดียวครับผมด้วยการเที่ยวชมในตัวถ้ำนะครับ ต้อง adventure กันสักหน่อยนะครับ โดยในช่วงสุดท้ายการชมถ้ำนะครับ ไม่สามารถเดินได้ครับ ต้องล่องเรือไปโดยการนอนราบไปกับเรือนะครับ เป็นระยะทางประมาณ แปดร้อย เมตรครับผม สร้างความตื่นเต้นแปลกตาแปลกใจให้กับเหล่านักท่องเที่ยวจำนวนมากนะครับ และถ้ำแห่งนี้เองก็มีตำนานเป็นของตัวเองเช่นกันนะครับ โดยตำนานอยู่ว่า เมื่อนานมาแล้วนะครับ มีเจ้าฟ้าองค์หนึ่งชื่อว่าพญากอบนะครับผม เป็นบุตรของท้าวภุชงค์ราชา เป็นพญานาคที่มีอำนาจบารมี และร่างกายใหญ่โตมากนะครับผม เมื่อโตขึ้นพญากอบได้ออกท่องเที่ยวไปตามประสาวัยรุ่น และได้พบรักกับนางสีขัน จึงตกลงปลงใจอยู่ด้วยกัน ไม่นานนางสีขันก็ตั้งครรภ์นะครับ พญากอบจึงหาที่อยู่ที่มีภูมิทัศน์สวยสดงดงาม นะครับ เพื่อรอให้ภรรยาของตนคลอดลูก ซึ่งทำเลนั่นก็คือถ้ำเลเขากอบในปัจจุบันเองนะครับ โดยพญากอบได้ใช้อิทธิฤทธิ์ของตนนะครับ เผาผลาญ เจาะหินจนเป็นถ้ำ มีน้ำไหลผ่านถ้ำได้ตลอดนะครับ ภายในถ้ำก็เต็มไปด้วยอัญมณีและสัตว์ต่างๆ อาศัยอยู่อย่างมากมายนะครับ รวมถึงหินงอกหินย้อยที่สวยงามที่มีรูปทรงต่างๆนะครับ และเมื่อหาที่พักให้กับนางสีขันได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งสองก็สัญญาว่าจะรักกันตลอดไป ดูเหมือนเหตุการณ์จะจบลงแบบ happy ending นะครับ แต่ว่าก็มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นครับ เมื่อยักษ์หูแดง บิดาของนางสีขันนั่นเองนะครับ ได้ตามหาจนพบ และขณะทั้งสองพอดรักกันอยู่ในถ้ำยักษ์หูแดงไม่พอใจจึงคิดจะฆ่าพญากอบซึ่งเป็นลูกเขยโดยใช้ไฟพ่นใส่ โชคดีที่พญากอบหลบได้ทันนะครับ ทำให้ลูกไฟที่พ่นออกมานั้นไปถูกภูเขาเกิดเป็นเขาหัวแตกนะครับผม ส่วนนางสีขันนะครับ ตกใจกลัวการต่อสู้ครั้งนี้เป็นอย่างมากจึงได้หนีไปอยู่บนหน้าผาเพื่อเฝ้ารอสามี จนได้ชื่อว่าเป็นผานางคอยนะครับ ส่วนทางด้านพญากอบนะครับ เดิมทีก็คิดจะแค่แค้นยักษ์หูแกงกันนะครับ แต่พอได้รู้ว่าเป็นพ่อตาของตนก็เลยไม่คิดจะทำร้ายโดยหนีซ่อนตัวทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้ยักษ์หูแกงตามหาได้ แต่ว่าไม่นานจากนั้นนะครับ นางสีขันก็ได้คลอดบุตรออกมาเป็นงูจำนวนถึง แปดหมื่น ตัวเลยนะครับ และถ้าหากว่าเมื่อใดที่พ่อแม่ลูกได้พบหน้ากันนะครับ ถ้ำแห่งนี้ก็จะเรืองรองไปด้วยแสงของเพชรนิลจินดา และผู้คนบริเวณนั้นก็จะพบกับความสุขความเจริญนะครับ ซึ่งคาดว่าพญากอบคงจะซ่อนตัวมิดมากเลยนะครับ จนป่านนี้ยังไม่เจอกันเลยนะครับผม อันนี้ก็ล้อเล่นนะครับ ซึ่งตัวถ้ำนี้ครับ ตั้งอยู่อำเภอห้วยยอดนะครับ จังหวัดตรัง เป็นสถานที่ท่องเที่ยวติดอันดับของเมืองไทยเลยนะครับ และมีตำนานของตัวเองด้วย สวยงามมากๆนะครับ ท่านใดอยากไปชมก็ชมได้ทุกวันนะครับผม โดยมี ค่าใช้จ่ายเป็นค่าพายเรือลำละสามร้อยนะครับ นั่งได้ถึงห้าคนเลยครับ ไปสัมผัสกับการท่องเที่ยวที่แปลกใหม่ตื่นหูตื่นตากันได้นะครับ ส่วนสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พี่ๆน้องๆท่านใดอยากรับฟังรับชมเรื่องราวเรื่องใดก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับ หากมีข้อมูลส่วนใดผิดพลาดพลังไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ